ตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้องพักรอฉุกเฉินของโรงพยาบาลครับ เข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำบ่อยกว่าอยู่บ้านอีก สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่า การตรวจร่างกายประจำปีนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วถ้าเป็นเล็กน้อยรีบรักษามันก็จะ หายได้ไว พบเจออาการแล้วก็ จะไม่ ป่วยเรื้อรังต่อเนื่องนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับผู้ดูแลก็คือว่า เมื่อทราบว่าผู้ป่วยมีอาการอะไรบ้าง ระหว่างที่อยู่ที่บ้านหรือระหว่างที่ยังไม่ได้มาที่โรงพยาบาลเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องบอกคุณหมอให้ครบถ้วน บอกให้คุณหมอทราบทั้งหมดนะครับ ท่านจะได้นำเรื่องเหล่านี้เนี่ยไปประมวลผล นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการให้ความร่วมมือกับโรงพยาบาล ในการตรวจเพิ่มเติม อย่างเช่นโรงพยาบาลขอทำ CT scan โรงพยาบาลขอทำอัลตราซาวด์ นะครับ หรือว่าเมมโมแกรมต่างๆนะครับ การให้ความร่วมมือแล้วก็ ถ้าเราไม่ได้ติดขัดเรื่องค่าใช้จ่าย ถ้าเป็นคลินิกนอกเวลาหรืออะไรเราก็ขอให้ทำเลย เพื่อให้การตรวจรักษานั้นคืบหน้าไป ก็จะช่วยให้การรักษา แล้วก็การแก้ไขอาการนั้นทำได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ญาติพี่น้องผู้ป่วยทุกท่าน ได้ก้าวข้ามพ้นการเจ็บป่วย อุบัติเหตุต่างๆ ไปได้ดีทุกคนครับ